เอาครับก็ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาว Castsmile สไตล์วัยรุ่นที่ใหญ่วุฒิต้องดู Castsmile ครับ ไอ้นี่เกมอะไรเนี่ย ถึงบอกว่าชวนจริงเลยบอกว่าโอ้โหเกมนี้มันนะพี่ลองเล่นดูดิ อ้าว โอ้โหก็จะกดได้ โอ้ชีวิตเนาะ เอาละตอนนี้ก็เตรียมตัวเตรียมใจมายังเตรียมพร้อมอ่ะ ก็น่าจะน่ากลัวสักนิดนึงมาหรือไม่น่ากลัวเลยก็มาดูกันฮะ มา ไม่ได้แคทนานนะ คิวเยอะ คิว ธุระธุรกิจ อ่ามา อ่าไม่ต้องฟังอ่ะมัน มันเกินไป อืมแป๊บเดียวนี่ลดไปแล้วสามเปอร์เซ็นต์นะโอ้โหเปลืองไปแล้ว โอ้ย น่าเว้ยโอ้ หน้านี่หมายถึงน่ารักนะไม่ใช่หน้าอะไรหน้าน่ารัก เดี๋ยวคนอื่นเขาคิดไปหมดซั่ว โอ้ยสปินแท็บกับเดฟเฟดดี้มาอืม อะไรอ่ะ อ่ายังอยู่ครบนะ อืมไม่ไว้ใจ เดี๋ยวครับเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเขาปาหูฟังมันหูฟังมันเขย่า อ่าโอเคฮะ ช่วยลดในการเขย่าหรือเปล่าหรือช่วยหนักกว่าเดิม อืม หายทีเดียวนึกถึงสองตัวเลยอะ ไปไหนอะ เออ เป็ดจ๋าโอ้ อืมเป็ดมาแล้วจ้ะ เป็ดมาใกล้โอ้ย ไปไหนแล้ววะ อุ้ยร้อน อืมปิดเลย มันเอาสวายเลย อืมมันน่ามันน่าน่ารักนะน่ารัก น่ารักเกินไปมันก็ไม่ดีน่ารักเกินไป อู้อู้ ทำไมตอนล็อกเออฮะมันมันมันยังไงอ่ะ อืมอยากเปิดไฟค้างไว้ดูทั้งวัน เอ้ย อ่ากลับแล้วเว้ย โอ้จิบจิบ แป๊บเดียวตีหนึ่งลดไปหกสิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้ว โอ้ยเป็ดเว้ย โอ้ย จะคิดนะเป็ดอะไรไม่ใช่คิดนะ บางทีคนเราก็อาจจะคิดเอ้ยเป็ดเป็ดอะไรเป็ดหน้าหน้าบางทีก็จะคิดอย่างนี้หน้าอ้าว โอ้ยเริ่มใกล้แล้ว ตีสองเนี่ยโอ้โหมันเอาสลัวเลย เจียวสิต้องมาแล้วอ่ะ นั่นไง เดี๋ยวต้องมีเออฮะเออฮะต่อเชื่อสิ อืมเดี๋ยวใครรู้ต้องมีเออฮงเออฮะมาต่อ อืมตอนนี้ก็ยังหลับแต่มันก็น่ารักไว้แม่น่า โอ้สองรอบนะ ไปไหนแล้วไปตรงโน้น อะไรเนี่ย ไปแล้วไปอยู่ตรงไหน อ่าอยู่ตรงโน้นไป ขอให้ผมเหลือเบ็ดสักถึงตีสามตีสี่นี้น่าจะเป็นสิ่งที่ดีอย่างมากนะขอหน่อยจะเป็นสิ่งที่ดีอ่ะ มันเอาอีกอ่ะ นั่นไง โดนทีเดียวมันมาถึงไหนเลยตีสามแล้วเว้ย กับแบตสามเปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์แต่ดูกล้องบ่อย ไอที่กล้องที่มันชวนดูบ่อยอ่ะมันคือดูตรงอะไรดูเนี้ย มันดูส่วนของลูกกลมๆแค่นั้นแหละโธ่ เว้ย มันไม่ใช่แล้ว อืมเออฮะและเออฮะหนึ่งตัว พี่จะเออฮะกับผมไหม อืมอย่าอย่าเปิดอย่าเปิด อืมอืม ไปแล้วเว้ยโธ่จิ๊บจิ๊บไปห้องไหนแล้ววะ อ่าไปห้องเดิมละไอ้นี่เออหากลับยัง มันก็ยังไม่กลับกลับเถอะพี่สงสารผมนะ จะตีสี่อยู่แล้วไว้แบตเหลือสักประมาณตีหกตีห้าก็ยังดีเออ เราต้องดูกล้องนะไม่ดูกล้องนี่เราจะโดน เอ้ย ตีสี่แล้วว่าขอร้องอ่ะอย่าแกล้งบ่อยได้เปล่า ได้เปล่า เอ้ย ไม่เอา กลัวแล้วเดี๋ยว part ต่อไปเดี๋ยวจะหนักกว่าเดิมเชื่อสิ อย่านะอย่าขอร้องอ่ะอย่าได้ไหม ก็เวลา โอ้ยตีห้าตีเออ วายอ่ะ อ้าว เจอก็เอาครับ มา ไหนอ่ะไม่เห็นมีอะไรเลยโถจิ๊บจิ๊บ ไหนวะ นี่ผมเล่นตาเดียวก่อนนะเดี๋ยว part ต่อไปค่อยรอ รอรอก่อนรอก่อนอืม แต่ดูหัวล้อด้วยนะ เฮ้ยตีห้าแล้วอ่ะแค่ชั่วโมงเดียว ขอร้อง ไม่นะฉันโอ้เร่งอีกเร่งอีกโอ้เร่งอีกโอ้ย อ่าเดินนบอันหน้าตาย โอ้โหเลือดมันจะพุ่งตรงไหนวะพุ่งตรงจมูกแค่นมอัดหน้าตายนี่ถ้าเป็นของจริงนี่จะถือว่าเป็นจะถือว่ายกมือไหว้เลยทันทีนะโหดจริง โอ้ อืม อ่า อ่าก็ขอจบกันนะเอาไว้ part ต่อไปใครเล่นต่อถ้าใครชอบก็กดไลค์ถ้าใครชอบก็กด subscribe บ๊ายบาย